คลิปนี้แบ่งปันเรื่องของโรคซึมเศร้านะคะ โรคซึมเศร้าเนี่ยมันมีหลายแบบ โรคซึมเศร้าเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นโรคเครียดนะทุกคน ซึ่งโรคเครียดเนี่ยมันมีหลายแบบหลายเลเวลนะคะ หลายระดับนั่นเองนะ บางคนก็จะประกอบไปด้วยนู่นนี่นั่นเข้ามานะคะ อย่างเพิ่มพรนี่เป็น เอ่อ เขาเรียกว่า anxiety นะ ภาษาอังกฤษ แล้วก็จะมี panic attack ก็คือมีความวิตกกังวล แล้วก็จะมี panic ก็คือตกใจง่ายตกใจเร็ว แบบสะดุ้งเร็วอะไรเงี้ย เวลาได้ยินเสียงอะไร สะดุ้งตกใจเร็วอะไรประมาณนี้นะคะ ตอนที่เป็นหนักๆ เป็นเริ่มเริ่มแรกนะ อาการเริ่มแรกที่เพิ่มพรเป็นนะคะ ช่วงแรกๆ เลยจะบอกว่า คีย์หลักที่เพิ่มพรย้ำตลอดเวลาสำหรับคนที่มาปรึกษาในเรื่องของโรคซึมเศร้านะ คีย์หลักๆเลยก็คือหนึ่งนะคะ เราจะต้องไม่ต้านอารมณ์นะ ไม่ต้านความรู้สึกหรือว่าอาการหรือว่าอารมณ์ซึมเศร้าอาการนั้น ไม่ว่าคุณจะรู้สึกกลัว รู้สึกหวาดระแวง รู้สึกไม่สบายใจหายใจไม่ออก อะไรก็แล้วแต่ตาลาย นะคะ เหงื่อแตกตัวเย็นอะไรก็แล้วแต่ คืออย่าต้านความรู้สึกนั้นแต่พยายาม หายใจให้ให้ลึกๆนะคะ เพื่อให้หัวใจของเราเนี่ยทำงานช้าลงนะคะ หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ให้คล้อยตามอารมณ์นั้นๆนะคะ คล้อยตามนี่แต่อย่าหลงคล้อยตามไปจนแบบมันเลยเถิดนะ คนที่เลยเถิดคืออะไร ฆ่าตัวตาย ทำร้ายตัวเองใช่ไหม แต่คำว่าคล้อยตามในที่นี้คือให้เราอย่าต้านมันอะ สมมติว่าเรากลัวกลัวกลัวหายใจไม่ออกหายใจไม่ออกแล้วยิ่งต่อสู้กับมัน มันจะยิ่งหนักกว่าเดิม นะคะ เพราะฉะนั้นให้เราคล้อยตามมัน คล้อยตามแล้วก็เรียนรู้ว่า อารมณ์นี้ อาการนี้เนี่ย มันเริ่มมาตอนไหน อ่ะ มันจะเริ่มมาแล้วนะ มันเป็นยังไง พอมันมาแล้วเนี่ย มันจะอยู่กับเรานานแค่ไหน มากสุดไม่เกินห้านาที อย่างเพิ่มพรนี่ก็คือจะประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ จะมีอาการหายใจไม่ออก จะมีอาการกลัว อาการตาลายนะคะ แต่กลัวอะไรบอกไม่ถูกเหมือนกันในตอนที่เป็นแรกๆนะ ทีนี้พอเราศึกษาว่ามันอยู่กับเรานานเท่าไหร่แล้วเนี่ย เราจะต้องรู้ด้วยว่าแล้วมันไปตอนไหน มันไปตอนไหนแล้วมันไปได้ยังไงนะคะ เราทำอะไรมันถึงไป มันถึงหาย เพราะว่าคนที่เป็นภาวะอย่างเงี้ย คือมี มี มีภาวะที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวชอะเนาะ มันเป็นอะไรที่แบบนามธรรมสัมผัสไม่ได้ แตะต้องไม่ได้ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะรักษายังไงอย่างเงี้ย มันไม่สามารถฉีดยาแล้วให้หายได้หรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ มันต้องดูแลจากระบบ สารสื่อประสาทอะไรต่างๆ ภายในสารเคมีต่างๆ ที่อยู่ในสมองของเราเนี่ยมา ถ้าเป็นในเรื่องของทางการแพทย์หรือทางวิทยาศาสตร์อะนะ ทีนี้เราไม่รู้ไงว่ามันจะมาตอนไหนมายังไง เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้มันนะคะว่า มันเนี่ยมาตอนมันมามันเป็นยังไง แล้วมันอยู่กับเราอยู่ได้นานเท่าไหร่ แล้วมันจากไปกับจากเราด้วยอาการไหนวิธีการไหนนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่ป้าพรพยายามแบ่งปันกับทุกคนตลอดเลย มีคนทักทายมาถามว่ามีคนที่เป็นซึมเศร้าอยู่นะคะ เขาควรจะทำยังไงดี แนะนำเลยตามสเต็ปแบบนี้เลยนะคะ รวมถึงการแวดล้อมตัวเองด้วยบุคคลที่รักเรานะคะ ในสถานที่ที่เราไม่รู้สึกหวาดระแวงนะคะ คนที่เป็นซึมเศร้าเนี่ยหนึ่งเลยคือจะย้ำคิดย้ำทำ สองก็คือจะคิดถึงอนาคตก่อนในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำให้เกิดความเครียดสะสมนะ แล้วทีนี้ตัวคนที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับ คนที่เป็นโรคซึมเศร้าเองเนี่ยต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะ อย่าไปชี้ทางให้เขากำหนดให้เขาว่าเขาต้องเดินแบบนั้นแบบนี้นะ แต่พยายามให้ทางเลือกเขาแล้วก็ให้เขาคิดเองนะคะ เพราะคนที่เป็นซึมเศร้าน่ะจะยิ่งสับสนมากยิ่งขึ้นนะ ถ้าหากว่าคุณเนี่ยกำหนดทิศทางให้กับเขา แล้วระวังตัวเองด้วย อย่าให้เครียดตามเขานะคะ ค่อยๆให้คำแนะนำมันต้องใช้หลายอย่างเป็นองค์ประกอบในการที่จะทำให้เราหายจากอาการป่วยนี้นะคะ